เล่มนี้ต้องบอกว่าเป็นเล่มที่มีประวัติความเป็นมายาวนานมากนะครับ เล่มนี้เป็นเล่มที่แกะเป็นยักษ์นะครับ แปลกมากเป็นถือตีศูนย์ไม่ได้ถือกระบองแบบทั่วไป ไม่มั่นใจว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณหรือเปล่านะครับ แต่ว่าแกะได้ศิลปะงดงามมาก มีดเล่มนี้ต้องบอกว่าเป็นมีดครูมีดหมอครูของพ่อเฒ่ายิ้มหรือหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวโหแล้วแกะงานรายละเอียดดีมากนะครับ ตัวใบก็เป็นมีการตอกยันอักขระลงไปเป็นมีดหมอเป็นมีดไล่ผีเป็นมีดทำน้ำมนต์มีดเหล่านี้ต้องบอกว่าเป็นมีดครูนะครับที่เขาใช้กันแต่โบราณไล่คุณไล่ของอ่าไล่พวกสิ่งที่อัปมงคลไล่คนที่โดนกระทำไล่สิ่งไม่ดีทั้งหลายไล่ผีสางต่างๆที่เขาคิดว่า ไปโดนของมาไปโดนคุณโดนของมาต้องใช้มีดแบบนี้ทำน้ำมนต์แล้วไล่ผีอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานศิลปะแบบโอ้โหแกะได้หน้ายักษ์นี่โคตรอลังการแกะด้วยไม้นะแล้วลงรักปิดทองนะครับแล้วถือตีศูนย์อันนี้ถือว่าแปลกมากปกติจะถือกระบองนะครับมียันครูยันองค์พระนะครับชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับที่ผมสะสมไว้ใครมีเครื่องรางมันๆแบบนี้นะครับอยากปล่อยเช่านะครับสามารถส่งรูปมาให้ผมดูได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท ที โอ เอ็น อี แปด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  นะครับเครื่องรางยอดนิยมพระเครื่องยอดนิยมพระบูชายอดนิยมส่งมาได้รับเช่าไม่จำกัดวงเงินนะครับอ่ามีก็ส่งมาครับอันนี้ก็เป็นของโชว์นะครับถือว่าเป็นของ rare item นะครับที่เก็บสะสมไว้ของผมนะครับ